สวัสดีค่ะท่านผู้ชมประกอบเจ๊แดง หวยเซียนหนองคายมาหลายมื้อแล้วบ่ทันมีเวลาลงให้ท่านผู้ชม หวยเซียนหนองคายงวดก่อน พลาดเนาะแต่สองงวดนั้นถูกมางวดที่แล้วพลาดงวดนี้น่าจะบ่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม หวยปู่ฝันแม่นขอบอกไว้ก่อนค่ะอยู่อุบลน่ะ วัดน้ำท่วมน่ะเจ๊แดงก็ตั้งใจว่าสิไปอยู่ แต่ว่าคิวยาว วันที่เจ็ดมื้ออื่นนี่ก็สิไปอุดรธุระ ยายแม่เพชรน่ะมาใหม่ล่ะเดะ เดี๋ยวสิไปถามใกล้ๆกับปากเพิ่นเลยว่าตัวใดเนาะค่ะสูตรนี้ได้คุยกันแล้วก็คุยบ่จบเนาะ คุยบ่คักต้องไปคุยเองเนาะ ต้องไปคุยเองกับแม่เพชรนะให้เพิ่นเจียระไนเอง หวยแม่เพชรเดี๋ยวมื้อหน้าก็หวยปู่จอมปลวก หวยปู่จอมปลวก งวดที่แล้วพลาดค่ะ งวดที่แล้วพลาดเนาะเพิ่นให้สามห้าเจ็ดโอ้ยซื้อสนั่นหวั่นไหว สามห้าเจ็ดซื้อทั่วบ้านทั่วเมือง พลาดนึกว่ามันเข้าจังๆเลยเด้อถูกทั้งโต๊ดทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างบ่ถูกเดี๋ยวงวดนี้ใกล้ๆมื้อจั่งไปตามจั่งสิมีความแน่นอนเนาะ ไปเสร็จจากธุระหลาย ว่าสิไปหาปู่อำเภอสีชมพูที่เพิ่นสร้างอยากสร้างกุฏินั่น อั่นต้นเสามันแตกน่ะอยากไปเปลี่ยนเสาให้เพิ่นแล้วก็สิยังคานั่นอีกเดะบัดนี้ไปอาศัย เอฟ ซี ท่านพี่น้องนี่ล่ะซอยกันโอนเงินคนละบาทสองบาทคนละร้อยสองร้อยเนาะไปซอยเพิ่นสร้างกุฏิเนี่ยเพิ่นพระเฒ่าแล้วลงมาชั้นล่างเข้าห้องน้ำลำบากยามมื้อเช้ากลางคืนเนาะค่ะกลางคืนคลานลงมาเนาะ เหลือโตนเพิ่นสิไปเบิ่ง ก็ สามารถโอนร่วมบัญชีเพิ่นได้ตามขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ว่าสิไปหาปู่โคตรแม่น อุบลค่ะ นี่ล่ะ ยังบ่ว่างหลายหม้องไปหาปู่โคตรแม่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอาประมาณที่เจ็ดที่แปดถามมาทุกคนทุกคนค่ะถามมาบ่อย ถามมาทุกคลิปทุกคลิปรอปู่โคตรแม่นเนาะ เออหรือพาณัฐวุฒิเบอร์ธนาคารเพิ่นก็เบอร์ใดจำบ่ได้ เดี๋ยว ลงคลิปเพิ่นกันจั่งสิลงให้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากสมทบเพิ่นสร้างวัดหนีน้ำท่วมสร้างกุฏิหนีน้ำท่วมนะน้ำเพิ่นท่วมคุปีคุปีติดฝั่งลำมูลอุบลเนาะค่ะเนาะ เออหวย ยังหวยไผบ่ทันได้ลง หวยหวยพ่อพรมันดุงก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวลงให้คลิปให้ถัดไปเนาะ คุณกัลยาก็มาแล้วหวยเซียนหนองคายค่ะ เซียนหนองคายมาดูด้วยกันเลย เนาะค่ะว่าสิได้ตัวใดวิ่งตัวใด โอ้สวยสวยค่ะงวดนี้รับรองว่าถูกเจ๊แดงเบิ่งแล้วมัก <laughs> มัก เข้ามาแล้วติดตาม ปุ่มขวามือคำว่าติดตามกดกดกระดิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะขวามือคำว่าติดตามกับหรือ Subscribe ภาษาอังกฤษน่ะกดลงไปก็สิมีรูปกระดิ่งกดลงไปอีกกระดิ่งมันสั่นก็สิเห็นการแจ้งเตือนทุกครั้งซ้ายมือกดไลค์ จะท่านจังสิเห็นเจ๊แดงในคลิปถัดไปลางคนเบิ่งซื่อๆเบิ่งบ่กด พอหางวดรุ่นมันบ่มีบ่เห็นจักเที่ยแล้วจะบ่กดติดตามไว้นี่แหมกดติดตามขวามือนี่แหม ด้านขวามือปุ่มสีแดงๆน่ะกดลงไปเลยนะคะ เอออยากแจ้งเตือนทุกครั้งกดลงไปครั้งที่สองอย่ากดถึงสามครั้งถ้ากดถึงสามครั้งล่ะจะบ่เห็นเจ๊แดงเด้จะเป็นการปิดกั้นเลยท่านจะบ่เห็นเจ๊แดงอีกถ้าบ่อยากเห็นก็กดสามครั้งถ้าอยากเห็นก็กดสองครั้งนะ <laughs> แล้วก็ ปุ่มมือกดไลค์กดชอบใจจังสิเห็นเจ๊แดงเด้งขึ้นมานี่ดิถ้าบ่กดนี่ก็สิบ่เห็นบ่เคยเห็นนะคะท่านผู้ชมนะคนไหนไม่ชอบเจ๊แดงนี่ถ้าไม่กดต่อคลิปไปจะไม่เห็นต่อเนื่องนะบ่เห็นทุกคลิปเด้จะไม่เห็นทุกคลิปแล้วว่าหวยออกถึงมาพูดหวยออกถึงมาพูดมันไม่ใช่เนาะค่ะท่านไม่เห็นเราเพราะท่านไม่กดติดตามแล้วก็ไม่กดไลค์ให้มันก็จะไม่เห็นกันในคลิปหน้าเนาะบอกกันไว้สั่งซื้อครีมก็ทักมาสั่งซื้อสบู่ก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอและใต้คลิปเนาะค่ะใต้คลิปก็มีในคลิปก็มีเนาะค่ะเนาะเบอร์โทรเนาะจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องบ่ต้องรอเพิ่มเพื่อนก็ทักเข้ามาเลยถ้าเห็นเจ๊แดงแล้วทักเข้ามาเลยว่าสนใจครีมสนใจสบู่คอลลาเจนแล้วก็เม็ดฟูเนาะค่ะเนาะ ขายทุกอย่างเกี่ยวกับความงามเม็ดฟูกินละสวยกินละงามท่านจะเป็นเด็กอ่อนวัยชะลอวัย อ่าห้าสิบ ยี่สิบสามสิบปีก็สิสามสิบปีอยู่สิบปีละขึ้นสี่สิบแล้วยังสิสามสิบปีอยู่ตัวนี้นะ <laughs> เอามาเบิ่งหวย มาเบิ่งหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหวยเซียนหนองคาย ใกล้ๆเอา มาใกล้ๆเลย นี่ เซียนหนองคายงวดสิบเจ็ดเดือนสองทับหกห้าห้าเก้าสองศูนย์หนึ่งแปดนี่หาใส่ตัวหาตัวใส่รถ ส่วนมากก็จะถูกสองตัวส่วนมากก็จะถูกสามตัวถ้าจับใส่ได้เนาะ ถ้าให้เพิ่นจับคู่บางที่อาจจะพลาดอ่าท่านชอบตัวใดท่านก็จับเอาเด้อค่ะห้าเก้าสอง ศูนย์หนึ่งแปดนี่นะ เก้าศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าสองห้าแปดเนาะค่ะเนาะ ท่านว่ามันจะมาวิ่งศูนย์กับห้าเด้อค่ะวิ่งศูนย์กับห้าส่วนมากตัววิ่งจะมาด้วยกัน ส่วนมากเลขวิ่งจะมานำกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นต้นว่าเจ็ดห้ามันก็มาด้วยกันนะ อ่า อย่างหกตัวนี้มันก็จะมาอยู่บางครั้งจะมาถึงสามตัวเด้ค่ะ บางครั้งก็จะออกตรงๆเลยศูนย์หนึ่งแปดหรือว่าห้าเก้าสองนี่ บางครั้งจะเป็นออกฟันปลาคือห้าหนึ่งสองไปจั่งซี้นะ เออ ห้าศูนย์หนึ่งไปจั่งซี้นะ โอ้ยบ่แม่นดอกเว้าตั้งแต่ตัวบ่มักหลายติ สมมุติสมมุติมันจะออกฟันปลาได้ อย่างห้าเก้าศูนย์เนี่ย มันก็จะออก อ้าว เพิ่นมีบ่ล่ะเออมีห้าเก้าศูนย์เลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ ห้าเก้าศูนย์เพิ่นแบ่งปันเฮามาค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้เรามา เอฟ ซี ถ้าถูกด้วยเพิ่นก็ดีใจ ถ้าไม่ถูกเพิ่นก็ธรรมดาล่ะ เลขเฮาบ่เข้านี่ก็เสียใจผิดหวัง เพิ่นอยากอยากให้ถูก อยากให้ได้นำทุกคนล่ะ คือเป็นความภาคภูมิใจถ้าเลขเพิ่นถูกเนาะ ถ้าเลขเฮาถูกนี่ โอ้ย เจ้าของบ่ถูกก็สร้างดีใจ <laughs> เจ้าของได้พันเดียว เออ เลขถูกขอให้เลขเข้านะได้ดีใจเต้นดองดองคือยายเพชรแหน่ เออ เต้นดองดองโอ้ยดีใจ ที่แท้ถือว่าหลายแต่ว่าดีใจที่เลขเจ้าของเข้าเนาะค่ะเนาะก็มีความภูมิใจเลขตัวเองเข้า ของเพิ่นของเจ้าใดคือกันล่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็ดีใจเนาะถึงเพิ่นจะไม่ถูกมากมาย แต่ว่าก็ดีใจ นี่คือกันล่ะเก้าศูนย์ถ้ามักเก้าก็เก้าศูนย์ อ่ะ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าห้านะ ถ้าชอบห้าอ๋อ เพิ่นให้ศูนย์กับห้ามาเนาะ ศูนย์มันจะอยู่หลักสิบบ่ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าศูนย์ได้ โอ้ยอย่าถบแปดศูนย์ยังมาหลอกมาหลอนกันอีกนะ จะเป็นเก้าศูนย์หรือเป็นห้าศูนย์ สองศูนย์ก็เป็นไม่ได้หนึ่งศูนย์ก็เป็นไม่ได้ใช่ไหม นะ แล้วก็ สำคัญที่เก้าสองด้วยนะ แต่จับคู่นะไม่มีเก้าสองแต่จับคู่สามตัวมีเก้าสองเก้าศูนย์เนาะ ก็ตัวเด่นที่ห้าเก้าศูนย์กับห้าสอง เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ เลขงวดนี้จะมีศูนย์อีกบางคนว่าเนาะ บางคนก็ว่าจะมีหนึ่ง ถ้าหนึ่งมาหนึ่งห้าทำไมไม่จับเซียนหนองคาย เซียนหนองคายว่า เก้าห้าหนึ่งก็สิสวยเนาะตัวมันสวยๆมันจะไม่ออกคนว่า <laughs> ตัวเฮามักมันจะบ่ออกเอาท่านผู้ชมถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเนาะกับเซียนหนองคายแคปหน้าจอไว้แล้วก็จดจำไว้ค่ะ งวดก่อนไม่ออกงวดนี้จังๆสามตัวแน่นอนห้าเก้าศูนย์ไงห้าเก้าสอง เพิ่นเด่นหาเด้ล่ะ จับใส่เก้าห้าศูนย์เก้าห้าสองนี่ก็จะสวยนะ สลับกันอยู่ในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดวงไผดวงมันดวงดีก็สิถูกเท่านั้นล่ะ ให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรวยรวยไปด้วยกันค่ะ อ้าว เบิ่งหวยแล้วก็ฝากซื้อครีม ซื้อกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพ ผลไม้สามสิบหกชนิด อ่าเบิ่งหวยล่ะ โฆษณาได้ใครอยากออกไปไปนะใครอยากดูดู <laughs> เดี๋ยวสิบอกเลขให้ไปก็ไปโลดอ่า ผลไม้สามสิบหกชนิด เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับหวยให้เขาเจ้าออกไปโลด ผลไม้สามสิบหกชนิดนะคะบำรุงเบาหวานความดันกินได้ แล้วก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมสามก้อนส่งฟรีนะคะ รับประกัน ใส่ดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะ ชุดนี้ก็ night cream day cream หน้าท่านจะอ่อนวัยในชุดนี้เนาะหน้าท่านจะกระชับอ่อนวัยสบู่นี่สบู่ก้อนละร้อยห้าสิบนะคะ แต่เฮามาขายรวมกับครีมมันตกก้อนละร้อยหนึ่ง นะก้อนละร้อยห้าสิบเราไม่ได้เอากำไรด้วยนี่ เท่าทุน กับทุนเราเราให้ไปฟรีสบู่นะ สบู่ในชุดนี้พันสามร้อยบาทนี่ ตัวนี้ก็พันตัวนี้ก็หกร้อยตัวนี้ก็หกร้อยตัวนี้ก็หนึ่งร้อยคือตัวนี้บ่เอากำไรจักบาทค่ะท่านผู้ชมนะเพื่อท่านผู้ชมเลย พันสามนี่ปกติเขาขายอยู่พันสี่ห้าสิบบาทนะ ถ้าขายเต็มราคาทั้งหมดนี่ พันสามห้าสิบบาทบวกค่าส่งด้วยจะเป็นพันสี่อันนี้ ค่าส่งเฮาก็บ่เอาแหม ค่าส่งเฮาก็บ่คิดเฮากำไรหน่อยเนาะ เพื่อท่านผู้ชมผู้อยู่ทางด้านนี้สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่ส้มอ่ะเหมือนสบู่เจ๊แดงนั่นแหละค่ะ สบู่ส้มนะ แต่ว่าสบู่เจ๊แดงหกก้อนก้อนละร้อยเด้อค่ะ ส่งค่าส่งห้าสิบบาทหกร้อยห้าสิบหกก้อนเนี่ยถ้าสามก้อนนี่ ไปเลยก้อนละร้อยสามสิบราคาเต็มเนาะแต่ว่าเฮาฟรีค่าส่งสามก้อนฟรีค่าส่งนะคะแต่ว่าขายเต็มราคา ถ้ายี่สิบก้อนนี้ก็ก้อนละแปดสิบบาทท่านจะเอาไปจำหน่ายก็ได้ให้ฝากลูกฝากหลานฝากแฟนก็ได้ โอ้ยได้เวลาขายของเจ๊แดงเลยขายขายตัวให้ตัวเลขไปละแม่เนาะ แล้วก็คอลลาเจน คอลลาเจนขายทุกอย่างเลย หวยก็ได้ไปละเออ ออกไปก็ออกไป ผู้ค้าสิขายของ <laughs> อันนี้คอลลาเจนบำรุงผิวพรรณ ผมดกดำคิ้วดกดำ ดีทุกส่วนของดีไอคอนเนาะค่ะดีไอคอนกำลังโด่งดังนะกันในนี้ ของหนุ่มกันกันตถาวรเป็นผู้จัดการแล้วก็ ดาราหลายคนเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์ให้ตัวนี้เนาะค่ะบูมดีแม็กดูเด็กนี่เด็กโอ้ยกินแล้วชะลอไว้ค่ะ ท่านจะชะลอไว้เลย ก่อนไอ้อันนี้ ถิ่มลงแก้วน้ำนะมันสิฟูออกมาละลายเสร็จแล้วท่านก็กินได้เนาะ กินได้สดชื่นทั้งวันเลยค่ะ บ่ต้องไปกินดอกเอ็มร้อยเอ็มเลยหรือว่าอันนั้นนะ เนาะกินตัวนี้แทนดีกว่าน้ำโคกน้ำสากกินแล้วอันตราย กินตัวนี้จะดีกว่าเนาะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะราคาเดียวกันเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย ราคาเดียวกันเลยกิน อันนี้ยี่สิบเม็ดก็กินได้ยี่สิบวันอยู่นะ อันนี้สิบสี่ซองก็ได้กินได้สิบสี่วันนะ คอลลาเจนนะวันละซองสองซองก็ได้ค่ะแล้วแต่ท่านจะกินเนาะมันไม่เป็นอันตรายอะไรเนาะ คอลลาเจนตัวนี้คือเทใส่น้ำแล้วเขย่าเขย่าก็กินเลยเนี่ยคือคอลลาเจนนะคะที่อยู่ในกล่องนี่แหละเนาะ มีแต่ความสวยความงามเท่านั้นเจ๊แดงเอามาฝากเนาะพร้อมกับความโศกความเฮงความรวยความปังเนาะเนาะ เออไปแล้ว ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจก็ทักมาตามเบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ